สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 10 นะครับ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ นี้ 15 Pro Max นะครับ ที่ผมทำการย้ายบ้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาอันนี้นี่บ้านเดิมนะครับบ้านเดิมที่ย้ายมา บ้านเดิมก็คือไขน็อตทะลุมานะครับ นี่ไขน็อตทะลุมาปูดเชียว ก็เลยย้ายมาบ้านใหม่ ปติดเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมาประกบนะครับ โดยที่ผมจะมาอันนี้จะมานำเสนอ ตะกั่วเงิน 146 องศานะครับ ที่ผมคิดสูตรขึ้นมาเองนะครับ สั่งผลิตใช้เองนะครับ และจำหน่ายเอง ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับสำรวจว่าสะอาดเพียงพอนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแปลกปลอมนะครับ อยู่ในบอร์ด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล้างเพจให้สะอาดนะครับ เพจที่ใช้ อันนี้ใช้ของ CPU Trainer นะครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของ ลืมชื่ออะไรวะ อโม <laughs> ส่วน CPU Trainer นะคือเป็น วอร์มบอร์ดนะครับ วอร์มบอร์ดที่ผมใช้อยู่ ใช้ตะกั่วถูกต้องนะ เดี๋ยวผมจะเอาตะกั่ว146 องศา ตะกั่วเงิน10มาทำการรีบอลประกบนะครับ ครับตะกั่วมันเปียกไปเราก็ มาปาดกับกระดาษนะครับ ปาดกับกระดาษเพื่อให้มัน แห้งกว่าเดิมนิดนึง ให้กระดาษมันซับคราบฟลักออกไป แล้วก็เก็บคืน เนี่ยมันก็จะเอาพวกคราบฟลัก ไปติดอยู่ที่กระดาษนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปนี้คือผมมีจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่วน้ำยา นะครับเพจ หรือฟลัก เก็บตะกั่วคืนเสร็จผ้าแห้งครับ เช็ดออกน้ำหนัก ปั๊บ กดเพจนะครับ ยกปั๊บ มาเอาออกจากแม่เหล็ก มาดูปริมาตรตะกั่วนะครับ เป็นที่น่าพอใจมากๆเรามาเก็บขี้ตะกั่วที่ มันคาอยู่ตาม ร่องถาดซิมนะครับ ออกก่อน ปั๊บเอาเคียวเกี่ยวออกฟ้าบ จากนั้นขึ้นรูปด้วย hot air เลยครับ ตะกั่วผม 146 องศา อันนี้ผมขึ้นรูปด้วยความร้อน 400 นะครับ เรียบร้อย จากนั้น รอเย็นนิดนึง และทำความสะอาดนะครับด้วย Cool Easy Clean Cool Easy Clean คือน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ที่ใช้ล้างบอร์ดทำความสะอาด เช็ดคราบมันนะครับ ทำความสะอาดได้ทั้งยัน body และเลนส์กล้องนะครับ ปั๊บ เนี่ย ทำความสะอาดให้ไม่มีคราบมันหลงเหลือ คราบมันเกิดได้จากทั้งในฟลักที่อยู่ในตะกั่วนะครับ หรือฟลักนอกก็แล้วแต่ เรียบร้อย เงา เอ้ย ไม่ให้ ไม่เหลือคราบมัน ไม่เหลือคราบมัน ไม่ใช่เงา โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราเอา บอร์ดบนมาลง Simply Flux นะครับ Simply Flux คือ flux ที่ผมคิดสูตรขึ้นมานะครับ ฟลักใสไร้ควันไร้กลิ่น มีค่าเคมีในการประสานตะกั่วสูง ปั๊บเรียบร้อย มาประกบ เอาบอร์ดบนประกบบอร์ดล่างปั๊บปั๊บปั๊บ เล็งให้ตรงนะครับ ให้ บอร์ดบนกับบอร์ดล่างมันตรงกัน ปั๊บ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  โอเค มาตรงละ ทำให้มันประกบกันครับ มา เตรียมของก่อน ไป โอเค <coughs> เดี๋ยวลองเย็นนิดนึง พัดลม เอามาลอง ก่อนอื่นมาดูกันครับว่าการประกบนั้นสมบูรณ์ไหม เชิบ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 ยังไม่ค่อยลงดีเท่าไหร่นะ <coughs> ปลายลงกลางลง เหลือขอบนิดๆ ทางนั้นซ้ำมันเข้าไปครับ ทำให้เย็น ออกมา ปั๊บ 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 โอเค อ่ะเหลือตรงนี้นิดนึงนะเนี่ย อ่ะอยากลองก่อน ขอลองก่อนครับว่าเป็นไง อันนี้คือ จะนำเสนอนะครับตะกั่วเงิน146องศาที่ผมเป็นคน คิดสูตรนะครับ เรื่องของคุณสมบัติของตะกั่ว แล้วก็ใช้เอง ขายเองนะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวขอดูรหัสก่อนว่า อันนี้เป็นงานเพื่อนช่างนะครับเขาเพิ่งให้รหัสมาเมื่อสักพักหนึ่งแต่ให้มาตั้ง3รหัส <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นรหัสไหนบ้าง เดี๋ยวนะขอลบหน้าจอก่อนผมจำไม่ได้ว่าเป็นรูปบุคคลหรือเปล่า ถ้าเป็นรูปบุคคลเอาออกสื่อไม่ได้นะครับ ไม่ใช่รูปบุคคลโอเค ก็เป็นแค่ ดิสเพย์ธรรมดานะครับ ลองใส่แบบง่ายๆก่อนที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ไม่ใช่ โอเค รหัสง่ายแท้ <laughs> อ่ะ เรียบร้อย Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะครับ นี่ขึ้น Wi-Fi Wi-Fi เชื่อมต่อได้ ครับ เมื่อเราไปที่ โมเด็มเฟิร์มแวร์ครับ โมเด็มเฟิร์มแวร์มานะเนี่ย 3.02.03 โมเด็มเฟิร์มแวร์เนี่ย ครับผมกดดู IMEI ครับ เลข IMEI ขึ้นนะครับ เป็นอันว่าจบนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ก็ ฝากนะครับ สินค้านะครับของช่างเอกนะครับ Fixstation วังหินนะครับ ก็คือมี ตะกั่วเงิน 146 องศานะครับ ใช้สำหรับบอนประกบบอร์ด 2 ชั้น ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung หรือ Android ต่างๆนะครับ ตะกั่วเงิน CPU ที่ใช้สำหรับบอนขา CPU และ IC ต่างๆนะครับ Mon Cleaner น้ำยา ล้างคราบฝังแน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบฟัก คราบกาว คราบตะกั่ว สามารถล้างออกได้ง่ายได้นะครับ แล้วก็ Cool Easy Clean น้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ใช้ล้างบอร์ดทำความสะอาดเช็ดคราบ ลบคราบมันออก ซึ่งในทุกๆอย่างผมมีจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ และใช้ อย่างสม่ำเสมอในทุกๆงานในทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อะไรที่มีสาระอะไรที่ผมคิดว่า ทำให้ดูได้เล่าให้ฟังได้ผมจะทำนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ